สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูตัวละครไหนนะครับ ที่จะเข้ามาในตู้อัญเชิญ อัญเชิญต่อจากมีเมนะครับ ถ้าใครยังไม่จบกิจมีเมแล้ว ยังไม่ทราบว่าตัวไหนจะเข้ามาในตู้ต่อไปเป็นตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมตัวนี้ก็คือเนต้าชิดนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ครับเนต้าชิดหมีเขียว ตัวสีเขียวอะไม่รู้ละผมเรียกหมีเขียวเพราะมันมีหน้ากากสีเขียวนะ เข้าไปดูครับไปดูขีดความสามารถของเนต้าชิดกัน ว่าเป็นยังไงอ้าวปล่อยพลังโชว์อะไรเนี่ยอ่าเนต้าชิดนะครับ skill เขาโหดนะครับ skill เขาโหดเนต้าชิดตัวนี้แต่ดูรูปหน้ากากหมีไม่ work อะน่าจะไม่น่าจะนั่นเลยนะใส่หมวกแก๊ปแทนได้ไหมเปลี่ยนเป็นหมวกแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยนะนะแต่ก็ช่างมันเถอะครับแต่ความสามารถเขาเก่งครับไปดูความสัมพันธ์ก่อนครับก่อนที่จะมาดู skill พวกนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปดูความสัมพันธ์เขาก่อนว่าเขาสัมพันธ์กับตัวไหนแล้วเขาปล่อยปล่อย skill พิเศษอะไรบ้างนะครับนี่ครับไม่เป็นไม่เป็นอื่นใดเลยครับผมเนต้าชิดก็ปล่อยเอ่อมีความสัมพันธ์กับเซต้าบัคพี่ชายของเขานะครับเซต้าบัคหมีขาว <coughs> เป็นหมีขาวนะครับถ้าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยครับเขาจะปล่อยพลังโจมตีเดี่ยวนะครับอ่ามีมี damage แช่แข็งด้วยโจมตีเดี่ยวแล้วมี damage แช่แข็งชิดและบัคประสานการโจมตีอย่างคล่องแคล่วโจมตีศัตรูแถวกลางนะครับโอ้โหเน้นศัตรูแถวกลางด้วยที่มีค่าความโกรธสูงสุดหลายครั้งรวมสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และแช่แข็ง แปด วินาที และช่วงในช่วงแช่แข็งค่าความโกรธจะลดลง เจ็ดสิบห้า ทุกวินาทีโอ้โหนี่ถือว่าโหดนะครับค่าความโกรธลดลง เจ็ดสิบห้า ทุกวินาทีเลยนะแล้วแปดวินะคูณไปเลยครับผมคูณไปเลยแปดวิก็เจ็ดสิบห้าคูณแปดเท่าไหร่แล้วลดค่าความโกรธเข้าไปละแปดวินะแต่ถ้าเป็น up level สองนะถ้า up level สองนี่นะน่าจะประมาณสี่ดาว up level สองผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะสี่ดาวอ่ะสร้าง damage กายภาพเพิ่มขึ้น สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และแช่แข็งในช่วงเวลาแช่แข็งค่าความโกรธศัตรูลดลงทุกวินาทีหนึ่งร้อยห้าสิบจากเจ็ดสิบห้าลดลงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแปดวิโคตรโหดตัวนี้โหดจริงโหดจริงตัวนี้สุดยอดเลย damage กายภาพเลเวลสามนะปลดล็อกน่าจะเจ็ดดาวนะครับผมปลดล็อกเจ็ดดาว damage กายภาพรวมที่สร้างขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแช่แข็งใช้เวลาแช่แข็งเออไม่ใช่ดิขออภัยในช่วงเวลาแช่แข็งค่าความโกรธของศัตรูหากค่าความโกรธของศัตรูต่ำกว่าสองร้อยนะ ต่ำกว่า สองร้อย ค่าความโกรธของศัตรูต่ำกว่า สองร้อย จะได้รับ damage จริง เพิ่มเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห damage จริงนี่ถือว่าสุดยอดนะ damage จริงนี่ตีทะลุเกราะไม่สนค่าอะไรทั้งนั้นนะครับผม damage จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ โอ้ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็โอ้โหถึงตายได้เลยนะเนี่ย ตัวเนี้ย combo ไปทีนึงเจ็บเหมือนกันนะ เนี่ย แต่เนต้าชิดกับเซต้าเซต้าบัค อ่าเซต้าเซต้าชิดเป็นคนปล่อยนะครับ เราจะเอาเซต้าบัคไป ไว้เป็นตัวช่วยก็ได้นะ ไว้เป็นตัวช่วยก็ได้ ถ้าเราไม่เอา skill สุดท้ายของเซต้าชิดอะ มันจะ ต้องเอาเซต้าบัคลงสนามด้วยคู่กันกับเซต้าชิด เพราะว่า มันจะอะไรนะ มันจะมี skill อะไรของมันอยู่อันหนึ่งอะที่ต้องให้เซต้าบัคลงด้วย เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยก็ได้เนี่ย skill ที่ผมพูดถึงนะ skill อันสุดท้ายเลยเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่ดิ skill ไหนเนี่ย อ๋อ skill ไหนเอ่ย อืม ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันมามาไล่ skill ก่อน skill แรก เนี่ย skill โจมโจมตี damage เดียว โจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด ด้วยกรงเล็บสร้างพลังจิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหตกลงมัน โจมตีกายภาพหรือโจมตีพลังจิตเนี่ย มัน skill มันเยอะเหลือเกิน อ๋อมันเป็น support แถวกลางโจมตีด้วยพลังจิตเผ่านอริกอ่านะ มาดู skill ที่สอง เป็น skill เดี่ยวอยู่นะครับยังเป็น skill เดี่ยวอยู่แปลงไอเย็นให้เป็นคลื่นกระแทก ทรงกลมขนาดใหญ่สร้าง damage พลังจิต หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูแถวกลางที่มีค่าความโกรธสูงสุด และแช่แข็งเป็นเวลา ห้า วินาทีโอ้โหห้าวินาทีนี่ก็ damage สูงสุดแถวกลางก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นมูนะ น่าจะเป็นมูอ่ะถ้า เป็น มูโดนเข้าไปนี่ก็แช่แข็งห้าวินี่ก็ ทำให้มูออก skill สร้างโล่ให้เพื่อนร่วมทีมไม่ได้เหมือนกันนะก็แย่เหมือนกันนะ เนี่ยครับเซต้าชิดอะ เลเวลที่สองนะของ skill นี้นะเลเวลที่สอง เลเวลที่สองน่าจะปลดล็อกประมาณสี่ดาวนะครับ ของเลเวลของ skill นี้นะ สร้าง damage พลังจิตเพิ่มขึ้น อีกจากหนึ่งร้อยหกสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เมื่อถูกแช่แข็งจะลดค่าความโกรธ อ่าจะลดค่าความโกรธ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต้มต่อวินาทีอือหื หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มต่อวินาทีนะครับ สุดจริงสุดจริงตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มต่อวินาที แล้วโดนไป ห้า วิอย่างเงี้ยนะ เลเวลสองนี่แช่แข็งยังเป็นเวลา ห้า วินาทีอยู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มเนี่ย ห้า วินี่ก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะครับผม อือหือ เยอะเอาเรื่องอยู่ แต่ถ้าเป็นเลเวลที่สามปลดล็อกเจ็ดดาว น่าจะปลดล็อกเจ็ดดาว แต่เขาไม่มีเขาไม่ได้บอกเงื่อนไขว่าปลดล็อกกี่ดาว แต่ผมว่าน่าจะปลดล็อกเจ็ดดาวแหละ เลเวลที่สามนะ สร้าง damage พลังจิต อ่า damage พลังจิตเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาแช่แข็งเป็นเวลา แปด วิ เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วจาก จาก ห้า วิ เปลี่ยนเป็น แปด วิแล้วนะครับผม จาก ห้า วิ เปลี่ยนเป็น แปด วิ อ่า และสร้าง damage เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น สองร้อย สองร้อย นะครับ มันจะสัมพันธ์กันนะครับ แต่ละ แต่ละ skill แต่ละเลเวล แต่ค่าความโกรธยังลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มต่อวินาทีเหมือนเดิมนะครับ แต่มันมีข้อแม้อยู่ว่านี่นะครับ จาก ห้า วิ เมื่อกี้นี่ ห้า วิใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็น แปด วิ แล้วแต้มค่าความโกรธลดลง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้ม แช่แข็งนานไปอีก และแถมยัง ลดค่าความโกรธไปอีก ตัวนี้สุดจริงนะครับ สุดจริงตัวนี้ โจมตีซีนแถวกลาง ถ้าเกิดใครแบบ หาตัวที่จะไป แก้ทางมูนะ แก้ทางมู ตอนนี้มูเขาใช้มูกันเยอะก็หาตัวไปแก้ทางมูอะไรอย่างเงี้ย ก็เนต้าชิด ตอบโจทย์เลยครับผม เนต้าชิดตอบโจทย์เลย ผมว่านะ น่าจะตอบโจทย์ ทำให้ stun ให้มูขัดจังหวะมูในการที่จะปล่อย อาเทนาเอ็กคาลิเปอร์ของเขาอะนะครับผม พอถ้าเขาปล่อยได้นี่เขาสร้างโล่ด้วยให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดด้วยนะมูอะ แล้วถ้าเซต้าชิดขัดจังหวะเขาได้ช่วงนี้นะ บอกเลยมูยับยับเลยปล่อยโล่ไม่ได้นี่โดนโดนจริงๆ หนักๆเลยล่ะครับ อ่ะมาต่อกัน skill ต่อไป skill ต่อไปนะครับ เป็น skill โจมตีหมู่ใช้ Cross Attack อันทรงพลังหนึ่งครั้งสร้าง damage พลังจิตรวมห้าครั้ง สร้าง damage พลังจิตห้าครั้งรวม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูในขอบ ในเขตรูปวงกลมนี่ skill นี้นะครับเป็น skill หมู่ แต่ถ้าเลเวลสองเลเวลสองปลดล็อกสองดาวปลดล็อกสองดาวนะสองดาวปลดล็อกของผมก็สองดาวทำไมไม่ปลดล็อกเลเวลสองอ่ะเนี่ยผมสองดาวนะเนี่ย นะ ใช่ไหมสองดาวนะของผมอ่ะ สองดาวแต่ทำไมไม่ปลดล็อกอืมแปลกแปลกเหมือนกันมันอาจจะไม่ใช่เสมอไปหรอกน่าจะเป็นปลดล็อกที่สามดาวอ่าน่าจะปลดล็อกที่สามดาวแหละถ้าถ้าไม่งั้นของผมมันก็ต้องขึ้นว่าปลดล็อกไปแล้วไง แต่อันนี้ไม่ไม่ขึ้นหรือจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะอ่า เลเวลที่สองนี่สร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกสองดาวอ่า ห้าครั้งสร้าง damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า และเลเวลที่สามเขาบอกปลดล็อกห้าดาวอีกแล้วปลดล็อกห้าดาวอีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ น่าจะเป็น เลเวลที่สองน่าจะปลดล็อกที่สามดาวแล้วเลเวลที่สามเนี่ยน่าจะปลดล็อกที่หกดาวแหละผมว่า เดาเอา ไม่มีอะไรดีเกินกว่าคำว่าเดา อืมแต่เลเวลที่สามเนี่ย สร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า Cross Attack ทุกครั้งมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะไอหนาว และได้รับเอฟเฟกต์แช่แข็งเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิโอ้โหแช่แข็ง skill นี้ก็แช่แข็งอะ แค่ไอหนาวนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะได้รับไอหนาวเนี่ยสถานะไอหนาวความเร็วโจมตีและความเร็วเคลื่อนเคลื่อนไหวจะลดลงนะศัตรูจะความเร็วโจมตีและความเร็วเคลื่อนไหวจะลดลงอ่ะ คิดดูดิแล้วดีไม่ดีแช่แข็งอีกเป็นเวลาอีก ศูนย์จุดห้า วิเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยอ่ะ แช่แข็งนี่คือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยอ่ะ ศูนย์จุดห้า วินี่ถือว่านานนะเนี่ยถือว่านานนะเออ ถือว่านานนะ พอ แช่แข็งให้พอมีเวลาให้เพื่อนได้ทำ อะไรได้หลายๆอย่างอ่ะ ศูนย์จุดห้า วิเนี่ย ผมว่าพลิกเกมได้เลยอ่ะ ตัวเนี้ย สุดยอดเลย มาดูตัวที่ skill ที่สามที่สี่อ่าเป็น skill หมู่นะครับยังเป็น skill หมู่ปล่อยพลังไอเย็นโอ้ยอันนี้ปล่อยพลังไอเย็นอีกแล้วอ่ะพี่น้องดูดิ ปล่อยพลังไอเย็นสร้าง damage พลังจิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดนะ มีอยู่ห้าคนห้าตัวก็คือโดนหมดเลยนะ skill ไอเย็นน่ะ ลดความเร็วโจมตีและความความเร็วเคลื่อนที่อ่ะ เออน่าสนนะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูได้รับเอฟเฟกต์ไอหนาว ความเร็วโจมตีเนี่ยเห็นไหม เอฟเฟกต์ไอหนาวเนี่ยคือความเร็วลดลงอยู่แล้วล่ะแล้วความเร็วโจมตีเนี่ย ความเร็วโจมตีสูงขึ้นความเร็วดำเนินการ skill ปกติจะลดลงเนี่ยเห็นไหม มันสัมพันธ์กันไปหมดนะ ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวิโอ้โหนานนะตี slow เนิบเนิบเนิบศัตรูตีเราเนิบเนิบเนิบ แปดวินี่ก็ฟินเลยนะเนี่ยเรา เราได้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยแบบ ศัตรูตีเนิบเนิบแต่เราฟันชวบชาบชั่วชะชั่วชะอื้อหือฟินฟินเวอร์ มาแล้วดู skill ที่สองเลเวลที่สองนะ skill ไอหนาวก็ยังอยู่นะสถานะไอหนาวเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสโอกาสที่จะติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม มันก็ไม่ใช่ว่า พอปล่อย skill นี้ไปปุ๊บ ศัตรูจะติดไอหนาวเลยอันนี้ก็ไม่ใช่นะมันมีมันมีโอกาสเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วถ้าปลดล็อกเลเวลที่สาม เลเวลที่สามเนี่ยหกดาวปลดล็อกเลเวลที่สาม หกดาวนะ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะไอหนาว นะ สถานะไอหนาวเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แช่แข็งอีกหนึ่งวินาทีโอ้โห แถมยังแช่แข็งอีกแช่แข็งนี่คือขยับเขยื้อนไม่ได้เลยเลยตัวละครเคลื่อนไหวไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยยืนให้เขาตีฟรีอย่างเดียวเลย หนึ่งวินาทีอ่ะอืม หนึ่งวินาทีนี่ก็พอที่จะแบบ เอ่อ เอ่อตัว ทำลายอะไรอย่างเงี้ย พอที่จะทำให้ศัตรูอ่ะถึงกับสิ้นชีพได้เหมือนกันนะ อ่า นานนานเหมือนกันนะหนึ่งวิเนี่ย หงุดหงิดเหมือนกันนะถ้าเราโดนอ่ะ อ่า มาดู skill ต่อไปนะครับเป็น skill skill หมู่ครับเมื่อถูกน็อก น็อกดาวจะปล่อยพลังงานไอเย็นและ สร้างพลังจิต สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตเล็กๆโดยพวก โดยรอบพวกเขาขอบเขตเล็กๆ skill หมู่ก็จริงนะครับแต่น่าจะโดนไม่ถึงไม่โดนทั้งหมดห้าตัวนะน่าจะโดนประมาณสองตัวหรือสามตัวนะครับเพราะขอบเขตเล็กๆแต่เขาก็ขึ้นไปใน skill หมู่นะครับ เมื่อมีศัตรูถูกน็อกดาวน์อ่าลองดูกันนะครับ skill knock down คืออะไร อยู่ในสถานน็อกดาวน์นักรบไม่สามารถเคลื่อนไหว หรือใช้ skill ได้น็อกดาวน์ก็คือแบบล้มลงอะไรอย่างเงี้ยล้มลงล้ม เขาเรียกว่าน็อกดาวน์ล้ม finish down เออไม่ใช่ดิโอ้ยอันนั้นมันคนละเรื่องกันแล้ว นะครับผมน็อกดาวน์คือล้มลงอะไรอย่างเงี้ย skill ตัวนี้มาพอดีปุ๊บ ก็ สร้างขอบเขตเล็กๆปล่อยพลังไอหนาวขึ้นมาก็ตี slow อ่ะอ่าประมาณนั้นแหละครับผม เลเวลที่สองปลดล็อกสี่ดาวปลดล็อกสี่ดาวสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เลเวลที่สามปลดล็อกหกดาวปลดล็อกหกดาว damage พลังจิตที่สร้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมอบเอฟเฟกต์ไอหนาวความเร็วเคลื่อนที่และความเร็วโจมตีลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหกวิศัตรูนี่โดนแบบ รัวๆเลยดีกว่ารัวๆเลยอ่ะหกวิอ่ะหกวินี่ถือว่าโอ้นานเอาเรื่องนะหกวินาที ถือว่านานเอาเรื่องอยู่ อ่ามาดู skill ต่อไปนะครับผม skill ต่อไปเป็น ลด damage ของชิดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อลงสนามพร้อมกับบัคได้รับเอฟเฟกต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ skill อ่า เนี่ยนะครับผมที่ผมบอกไว้ต้นต้นคลิปนะครับผมว่าเซต้าบัคอ่ะมันจะ ทำความสัมพันธ์กับ เซต้าชิดโดย skill นี้นะครับ skill สุดท้ายเนี่ยนะครับผมเนี่ยเนี่ย skill สุดท้ายนะครับแต่ต้องเอาลง เอาลงคู่กันนะครับเอาลงสนามพร้อมกันนะ แต่ผมว่า ไม่ work เท่าไหร่นะถ้าเอาลงพร้อมกัน ถ้าเอาเป็นตัวช่วยผู้ช่วยน่าจะได้อยู่นะ แต่ เลเวลสองเนี่ยปลดล็อกห้าดาวเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะเอฟเฟกต์การลด damage เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจะทำให้ชิดเราแบบว่า ตายยากขึ้นอ่าตายยากขึ้นยืนได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์เลเวลที่สามเอฟเฟกต์ การลด damage เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวเองและบัคได้รับเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติม อัตรา critical ของ damage ที่สร้างแก่ศัตรู ที่อยู่ในสถานะไอหนาวและสถานะแช่แข็งเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเป็นพิเศษปลดล็อกเจ็ดดาวนะครับ ได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย เซตาชิดเนี่ย ก็ถือว่า
どうぞご安心を。
เป็นตัวดีเหมือนกันนะครับตัวดีตัวแรเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกนะครับผม แค่ skill นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะลดค่าความโกรธเนี่ย แช่แข็งในช่วงเวลาแช่แข็งลดค่าความโกรธอีกโอ้โห สร้าง damage สองร้อยสิบสร้างเลเวลที่สามสร้าง damage สองร้อยสี่สิบอย่างเงี้ย โอ้ลดค่าความโกรธที่มีความศัตรูต่ำกว่าสองร้อย สองร้อยเนี่ยสองร้อยแต้มเนี่ย จะได้รับ damage จริงอีกโอ้โหก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตู้ เสี่ยง ตู้หมุน ตู้หมุนตู้วน ตู้อะไรนะครับผม ที่ต่อจากมีเมนะครับก็คือเซต้าชิดตัวนี้นะครับ ถ้าใครต้องการก็ จัดไปเลยครับผม อัญเชิญสี่สิบครั้งได้ เอส อาร์ ชิดหนึ่งตัวนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม